สวัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่หมู่บ้าน PATTA Define นะครับกับทำเลสะดวกสบายที่บางละมุงแหลมฉบังครับ และส่วนกลางที่ครบครันไม่ว่าจะเป็นคลับเฮาส์ห้องฟิตเนสสระว่ายน้ำสนามเด็กเล่นรวมไปถึงระบบความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งหมดนี้อยู่ห่างจากพัทยาเพียง สิบห้า นาทีเท่านั้น สำหรับบ้านหลังนี้มีขนาด สองร้อยสี่สิบ ตารางเมตรเป็นบ้าน สอง ชั้นมี สี่ ห้องนอนและ สาม ห้องน้ำมีห้องนั่งเล่นกว้างขวางพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน บ้าน PATTA Define พร้อมให้ทุกท่านเข้าพักได้แล้ววันนี้ที่ราคา สี่หมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจสามารถทักเรามาได้เลยสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ